Thank <laughs> you. chơi, Nè. cá đại cá đại sẽ chắc Nè, cùng Ôi, cá bắt rồi. này cống này. Thì cống nó thế thế cũng lại to nó. Bây giờ có mấy มั้ยนะ, tham. bao ซ้ํามั้ยฮะ?ปลาอันนี้.จอดนะ mấy เราซ้ํามั้ยมั้ย?ใช่.นี่ป้า

กุ้งอ่ะนี่ไปเป็นยางยีมบอ่กันเกะไ้นี่ใช่นี่โอ้โกคนตัวคนตัวใหญ่นี่โอ้ยออกไปแล้วพ่อออกไปเอาหนิปะกุ้งหนิปะเฮ้ยนี่บอก Sẽ cùng à? Đi Chắp luôn Này bỏ ừ, tô nhảy đi nó Ôi, nói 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 cho con đó Bỏ <laughs> tô nhảy Cùng, cùng ngàn ăn, cùng cam đen Cắt mươi bỏ nha Ở mất nịp Cung nịp mà Mà số con đó Ôi, để số tô lên Ô tô ngay này, tôm tô <laughs> <Lập. Lập. cười> <laughs> à, à, đây. Lắm tôm Lắm tôm. Tiếng thịt, tiếng thịt, tiếng thịt, tiếng thịt, กุ้งมะเกิดมาจากน้องสดๆใหม่ๆกุ้งคำแดงนี่นี่ได้ประมาณเจ็ดแปดสิบตัวแล้วแล้วเอาลงอ่างอนุบาลมาก่อนเลยเขาต้องทำความสะอาดล่างก่อนเตัววายกิ่งต้มติดมันจะเปื้อนนี่ตายเจ็ดสิบ

ใครเดี๋ยวลงมาหนุบันไม่เพราะน้านี่ลงนี่ดูเห็นนี่ลงใส่ตะกระนี่ม่งวิธีจับเนระมัดระวังเด้อกล้ามันดีบอันตรายอาจถึงตายได้มันเจ็บไม่ทั้งดอกงงสัพั์เบาๆเฉลยเลยนี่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 เดะ

ยังเลยนี่นะตักที่ขั้นจบอ่าวอักไหนน้อไปดิเก็บปลาไปปีกเด้อนี่พ่อาสดๆจากสวนเลยมีแกงโอ้ได้แล้วสองโต๊ะน่าเอ็นดูนเนาะอักโตข้าวโอ้ปลาดีเนาะ ạ tay anh tôi chạy số tên gương mặt bên mặt anh em sống còn đâu nè đồ này nắng nắng đâu kàn đâu kàn bằng một lượt đi xuống mặt đất đai lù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 ng

อันหนึ่งมันได้ไรมันตีมเอามาเด็ดมานนี่ทืน่ืนกานนั่นแหลมันใส่แดงวันี้สิก้อกรงนี่ก้อยทำบมแดงธรรมชาิะดๆเลยเนี่โยมแกมหีีอยู่บน Miệng em bật đến đây Ôi oh, mi rồi tìm lời bật sao thì sao thì lại để không coi cái màu đen

哎。<music> ผมนี่เหรอน,รอนี่นี่ <ýcode> không phải không phải không phải Nào, Nào không phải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  không ใช่แล้วเพราะอบมั่ว